สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆค่ะ <laughs> เบิ่งดูนี่เบิ่งดู <laughs> ยายศิริพรมาหยัง เบิ่งยอดนี่พี่น้องบักเอฟเลย <laughs> ยอดบักเอฟพี่น้องยอดบักเอฟยอดบักกระถินงามคักพี่น้อง เบิ่งซ้อมดอกมันพี่น้องจักน้อยก็ได้กินได้จะเด้อเบิ่งแน่เอเล่อยู่เบิ่งแน่พวกเจ้าอยากบ่จ้า งามบ่พี่น้อง ผู้ใดชอบใครชอบกินก็มาเก็บช่วยกันจ้าพี่น้องตำๆพี่น้อง เพิ่นตัดมันก็เลยปรุงใหม่จ้าสมกับชื่อกฐินริมรั้วพี่น้อง ก็ต้องเข้าไปทางในยากจ้ะเก็บทางนอกก็ได้พี่น้อง เห็นบ่ ทางกฐินริมรั้วจริง ๆ ด้วยเห็นไหมงามๆถือฝนโป่งเข้าหน้าคุยนิวอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนตกดีปีนี้ฝนดีพี่น้องเอ้ย ฝนในฝรั่งเศสดีมากนะคะ พี่น้องโอ้โหโป่งยาวขนาดอยู่บ่ได้มาโดนฝนเบิ่งทั้งในหัวพี่น้องหยาบยางอยู่ เบิ่ง <laughs> ว่ายอดงามๆ ชีวิตบ้านๆในฝรั่งเศสพี่น้องคุณน่ะเก็บมาได้แล้วพวกเนี้ยโอ้ยพวกเจ้าเห็นบ่พี่น้องอยู่ในหัวไหมเนี่ย เต็มอยู่เด้ ว่า หลายคักหลายเนี่ย <laughs> ปุ่นเบิ่งต้นใหญ่มันดูปุ่นหลังเทิงแมนเบิดเด้อพี่น้อง มาเด้อเก็บซอยกันจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งเนี่ย กำลังเป็นซ้อมดอก พอกินกับซุปหน่อไม้ส้มดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย ว่า ฝรั่งกินบ่เป็นเด้อพี่น้อง ฝรั่งกินบ่เป็น กูน่ะเบิ่งเนี่ย จักหน้อยเขามาตัดถิ่มเด้อพี่น้องมันหก เพราะว่ามันหกเหรอมีในอยู่ในโรงเรียนเด้อพี่น้องมันเป็นป่าเลยเด้ มันโลนในมันโลนก็ขึ้นอีกคือเก่าพี่น้อง เพิ่นก็มาตัดถิ่ม ตัดแล้วก็ขึ้นคือเก่าผักกระถินนี่มันแพร่ดีเด้พี่น้อง ยังตัดยังแพร่ได้อจ้ะเด้อพุ่นน่ะทางในผลหลายคักอุ้ยเอเล่อยู่เนี่ย สะออนบ่จ้าพี่น้องใครที่ชอบกระถินนี่สุดยอดเลยเด้อเด้อ ยายศิริพรก็ถือว่ามาอยู่ถือประเทศนะคะ มีผักกระถินให้กินเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ให้หายคิดถึงเมืองไทยเลยค่ะ พี่น้องจ๋าคุณเห็นบ่เบิ่งยอดนี่พี่น้องยาวเหยียดเลยงามบ่ น่ะเอ้ยม่วนใส่บาทนี่ ถือฝนพี่น้องเอ้ยงามคักเออสอน <laughs> อย่าฝ่าเบื่อเด้อจ้ะเด้อชีวิตในฝรั่งเศส <laughs> พูดอะเบิ่งเนี่ยกะทิริมรั้วจริงๆ โอ้ยสะอ่อนพี่น้องเบิ่งต้นนี่ดูพี่น้อง <laughs> หยาบยางอยู่มันพ่นออกมาทางนอกพี่เด้พี่น้อง เบิ่งเนี่ย มาจ้ะมาเก็บซอยกันอู้ยพวกเจ้าอยากบ่พี่น้อง อันนี้สำหรับคนชอบยอดผักกระถินเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องชมผ่านไปเลยนะคะ พี่น้อง ชอบไผชอบมันชอบอีฉันต่างหากเด้อค่ะเด้อ ไม่ได้ว่ากันนะคะว่ามึงซ้อมดอกมันดู <laughs> โอ้งามคักงามเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเด็ดเนี่ย กินแบบให้ไส้เขียวไปเลยพี่น้อง กินผักกระถินมีประโยชน์ด้วยจ้ะเด้อเป็นยาภูมิต้านทานอิสระเด้อพี่น้องเอ้ย พวกเจ้าหูบ่สมุนไพรล้วนๆเด้อนี่ ยอดผักกระถินน่ะโอ้บ่ได้มาเก็บโดนพี่น้องตะกี้มันก็คือสิยอดอ่อนๆอยู่ดอกเพราะว่านี่มันนั่นเริ่มเป็นดอกน้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะตรงเนี้ย แต่ว่าก็กินแซ่บเด้ โอ้ ดอกน้อยยอดจ้อนก็แซ่บเด้พี่น้องเอ้ยผู้ใดมัก สำหรับคนที่ชอบนะคะ พี่น้อง หลายคัก จักหน่อยเพิ่นก็ตัดถิ่มเด้พี่น้อง มันหก มันหกเพิ่นก็ตัดถิ่ม <laughs> กินนำบ่หวาดบ่ไหว โอ้ย ชมไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สะออน <laughs> สะออน สะออน <laughs> บ่ได้มาโดนว่ามันสิบ่ใหญ่ไวปานนี้ เงือดไหล โอ้ย โพดโผ <laughs> เดี๋ยวเอาอันขอเวลาเก็บก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว อู้ มาเป็นกิ่งเป็นกลางเลยบาดนี้ โอ้ยเนาะ เบิ่งมุมนี่พี่น้อง โอ้ หลายคักหลายแน่ ว่า โพดโผ แตงโมแตงซ้าง <laughs> สะออน ว่า โอ้ หลายคัก ปีนี้ฝนดีคือสิได้กินหมากหลายดอกพี่น้อง ดอกหลายคักพวกเนี้ย ดก สุดยอดเลยจ้ะเด้อ คนไทยเพิ่นก็ปลูกกินเบิดแล้ว เพิ่นบ่มาเก็บดอกพี่น้อง บ้านผู้ใดก็มี บ้านผู้ใดก็มีเบิดแล้วซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บอกคำเดียวว่าสะออนนะจ๊ะ บ่ต้องปลูกก็มีคนปลูกให้กินดอกพี่น้อง <laughs> ฮิ้ว ม่วนกุบ ผู้เดียวม่วนกุบ พุ่นแม่งามคัก พี่น้องพวกเจ้าเห็นบ่พุ่น กลางถนนแม่นเบิดเด้พี่น้อง ในมันหล่น ในมันหล่นมันก็ขึ้นไปพี่น้องจ๋า เบิ่งดูว่า แม่นเบิดทั้งพุ่นก็แม่นเด้พี่น้อง แม่นเบิดเด้ทั้งพุ่น แม่นเบิดจ้าพี่น้อง สะออนบ่ เบิ่งมุมนี่อยู่กลางถนนเด้พี่น้อง เหลี่ยมหยาบหยาบ เบิ่งแน่พี่น้อง พวกเจ้าสะออนบ่ <laughs> ยายศิริพรสะออนคักแน่ มันถืกฝนพี่น้อง โอ้ย บ่อยากพากย์ ซอยเก็บพี่น้อง ซอยเก็บ งามคักงามแน่ ไปกินกับหอยนางรมพี่น้องเอ้ย เนี่ยว่ะ แหล่เอ็มเอ็มอยู่ ทางนี้ ทางนี้อยู่กลางถนนเด้พี่น้อง <laughs> พุ้นล่ะ เอเล่อยู่ โอ้ คักเนี่ยว่ะ ตาสะออนบ่จ้ะ งามคักงามแน่ เดี๋ยวจักหน่อยมันหก คนสวนก็มาตัดถิ่มเด้พี่น้อง เพิ่นตัดถิ่ม เพิ่นบ่กินดอกฝรั่ง ตัดถิ่มเบิดแล้วเนี่ย ตัดถิ่มเบิดพี่น้อง พุ้นน่ะเบิ่ง งามบ่ เออ เก็บ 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 ไม่ต้องซื้อกินยากนะคะ พี่น้องจ้า พุ้น เล่าเอา เล่าเอาโลดเนี่ย เบิ่งพี่น้อง <laughs> พวกเจ้านำสะออนนำยายศิริพรบ่ <laughs> ยอดเหลี่ยมหยาบหยาบจังเลยพวกเนี้ย กินกับหอยนางรมพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง งามบ่ สะออนบ่พี่น้อง เอเล่อยู่ <laughs> สะออน สะออนบ่มีแนวคือพี่น้อง แซ่บพร้อม เอาล่ะพี่น้อง สะออนผักกระถิน <laughs> หลายคัก กินบ่ไหวดอก เอาพอกินกับพี่น้อง พอกับพี่น้อง อัน บัดนั้นเขามาเก็บใหม่ หลายคักโพด กินผู้เดียวกินบ่ไหว ได้เครื่องถุงบางงี้แล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ ไปฮอดบ้านสิให้เบิ่งดอก โอเค ได้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วกลับบ้านค่ะ ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ได้ถาดบักใหญ่หนึ่งพี่น้องจ้า <laughs> กินบ่เบิดง่ายดอกผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ซ้อมดอกงามๆ พุ้น อันนี้ก็สิเป็นยอดอวบๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า ผู้ใดอยากก็มาเอาเด้อจ้าเด้อ มา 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 สุดยอดจ้า